สวัสดีค่ะ วันนี้ภูเก็ตโซโลนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นการพาคุณพ่อคุณแม่แฟนนะคะ ที่เดินทางมาจากประเทศไอร์แลนด์เนี่ยไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่ของรักนะคะ ที่อาศัยอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ที่อำเภอสิชลค่ะ แต่เราจะไปพักกันที่อำเภอขนอมนะคะ วันนี้เดินทางด้วยการเช่ารถนะคะ ค่าเช่ารถจะอยู่ที่ประมาณวันละ 3,000 บาทค่ะทุกคน
We are getting ready to leave.
Mama!
Hi.
Baby! Steady.
Hi.
Dad.
Hi. On the road again?
ทุกคนขับรถมา 5 ชั่วโมงนะคะ เราก็ถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ เราจองมาทั้งหมด 2 ห้องนะคะ ก็คือห้องเราห้องหนึ่งแล้วก็ห้องครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่แฟนห้องหนึ่งนะคะ The Hotel villa Khanom ค่ะทุกคน แล้วก็ที่จองที่นี่นะคะ เพราะว่ามันมีห้อง Type Family Room นะคะ ก็เลยเลือกเป็นที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในห้องนะคะ ช่วงที่รักมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคนมรสุมแดดไม่ค่อยจะออกแล้วก็ลมแรงมากๆด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรที่ริมทะเลเลยนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศภายในห้องมาให้ทุกคนดูนะคะ เรทราคาค่าห้องก็สามารถเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์นะคะทุกคนช่วงที่รักจองเนี่ยราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 5,000 บาทถึง 6,000 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ราคาเนี่ยจะเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะๆนะคะ สามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้เลยค่ะทุกคน search ชื่อหาง่ายมากๆนะคะอุปกรณ์ของใช้ครบนะคะรองเท้าแตะเสื้อคลุมนะคะ
ภายในห้องก็จะมี
ไม้แขวนเสื้อต่างๆนะคะ รวมถึงเครื่องดื่มกาแฟขนมนะคะต่างๆก็มีให้บริการค่ะ อันนี้เราจะพาทุกคนไปดูที่ชั้น 2 นะคะ
จริง
จริงๆเนี่ยห้องนี้นะคะสามารถนอนได้ถึง 3 คนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเตียงอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ซึ่งวิวชั้นบนนะทุกคนเป็นวิวแบบ 180 องศา sea view แบบนี้เลย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันแบบ ว้าว สวยมากนะคะ แต่ว่าห้องเนี้ยเราพักกับแฟนแค่ 2 คน เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่ว่าห้องคุณพ่อคุณแม่แฟนรักเนี่ยก็สามารถพักได้ 3 คนนะคะ ก็พี่สาวก็จะเป็นคนนอนห้องชั้นบนนี้นะคะ ทุกคนดูวิวสิ สวยมากจริงๆนะคะ ใครที่แบบว่ามีเพื่อนนะคะ มี Family นะคะ สามารถจองที่นี่ได้เลย หารค่าห้องกันก็คงคุ้มมากๆนะคะ แอบเสียดายเหมือนกันค่ะ ตอนไปเนี่ยไม่มีแดดเลยนะคะทุกคน ถ้ามีแสงแดด มีพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยคงจะสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบริเวณด้านนอกโรงแรมให้ทุกคนชมกันนะคะว่าสวยขนาดไหน
Yeah, swag.
มีเหรอ
No, it's your mom on wedding.
เออ โจนะ โจนะโจออฟนะ
It's very long, yeah. So, allir áttu að vera svona hlið við hlið, skilurðu? Á sig. Það er svona, ok, nú horfðu, nú sjáðu.
ปลาหมึก
Þau byrjaði með að hrísgrjónadisk og svo taka þau úr í miðjunni.
เออน้ำมะพร้าวปั่นคุณโนนเลยครับ
Taka þau, skilurðu, smá og smá. You look good. I'm not gonna say anything other than you're swag. That's it.
อะไร
I'm just gonna say that.
อืมครอบครัวไอสวย แด ด
Wait, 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 wait. Yeah? Okay. Yeah. Bye. Wait, wait, wait.
อ่ะคุณ
Okay. Okay.
มีไหมจ๊ะ